FC ยังทำใจไม่ได้ นับได้ว่าเป็นข่าวช็อกเอามากๆครับสำหรับแฟนคลับที่ติดตามมานานกับคู่รักบันเทิงที่คบหาดูใจกันมาแบบนานกว่า 4 ปีครับสำหรับนักแสดงสาวอย่างเชียร์ ฑิฆัมพรกับหวานใจไฮโซหนุ่มทายาทตระกูลดังครับอย่างบิ๊กธนพลที่แฟนคลับนะครับต่างลุ้นให้ทั้งคู่นั้นจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์แต่ล่าสุดครับก็ทำเอาแฟนคลับเสียใจอย่างหนักเมื่อมีข่าวแพร่สะพัดว่าทั้งคู่นั้นได้จบรักหวาน 4 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือเพียงคำว่ามิตรภาพที่ดีที่มอบให้กันเพียงเท่านั้นซึ่งก่อนหน้านี้นะครับด้านทางเพจดังก็ได้ออกมาโพสต์คำใบ้ว่าคู่รักมาเท่ unfollow กันอีกคู่หรือจะเลิกเงียบอีกแล้วซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตนะครับแห่โยงไปที่คู่ของเชียร์และบิ๊กเพราะไลฟ์รูปคู่มานานเหยียบ4 เดือนแต่ทั้งคู่นั้นก็ยังออกมาแก้ข่าวลือภาพสวีทที่เป็นคำตอบว่าก็ยังรักกันดีจนกระทั่งเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมนี้ครับบูมสุภาพรพิธีกรรายการดังนะครับเผยกลางรายการว่าตอนนี้เชียร์และบิ๊กได้ตัดสินใจเลิกกันแล้วเหลือเพียงแค่มิตรภาพที่ดีต่อกันเท่านั้นซึ่งข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่มีมาก่อนหน้านี้แล้วข่าวละหองละแหงของคู่รักเชียร์และแฟนหนุ่มว่าเลิกกันแล้วก็มีคลิปไปเที่ยวด้วยกันคือจริงๆแล้วทั้งคู่นั้นรู้จักกันมาถึง 6 ปีคบกันจริงๆก็น่าจะประมาณ 4 ปีครึ่งวันนี้เราก็ขอฟันธงว่าคุณเชียร์และคุณบิ๊กสถานะนั้นสิ้นสุดลงแล้วแต่ก็ยังคงเป็นมิตรและเพื่อนกันอยู่ล่าสุดนั้นทางด้านเชียร์ ฑิฆัมพรนะครับก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวทางอินสตาแกรมส่วนตัวโดยการโพสต์ teaser คลิปวิดีโอครับการเดินทางครั้งสุดท้ายของตัวเองและไฮโซบิ๊กที่ประเทศญี่ปุ่นที่จะ on air ในช่อง YouTube ครับเวลา 14 นาฬิกาด้านแฟนคลับเองนะครับต่างเข้ามาคอมเมนต์มากมายซึ่งก็มีบางส่วนนะครับก็บอกว่ายังทำใจไม่ได้ที่ทั้งคู่นั้นต้องแยกทางเดินอาทิคอมเมนต์นี้ครับก็ได้บอกว่าเป็นกำลังใจให้พี่เชียร์พี่บิ๊กนะคะถ้าปรับตัวกันได้ก็ควรปรับกันนะคะสร้างเวลาอยู่ด้วยกันมายาวนานไม่น่าจะไปกันไม่รอดเสียใจจริงๆคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเคารพการตัดสินใจของพี่ทั้งคู่อาจจะตกใจและแอบเสียดายอยู่ลึกๆแต่ก็ขอให้พี่วนกลับมารักกันอีกครั้งคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าเลิกกันเสียดายกว่าเชียร์จะใจอ่อนทำไมทำแบบนี้ไม่อยากให้เลิกกันเลยชอบคู่นี้เอามากๆเสียใจมากเหมือนเลิกเองเลยคอมเมนต์นี้ก็บอกว่าครั้งสุดท้ายจริงเหรอเหมือนฉันอกหักเลยนะไม่เลิกได้ไหมซึ่งก็เป็นคอมเมนต์ของด้านแฟนคลับนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์พร้อมกับบอกว่ายังทำใจไม่ได้เลยที่คู่นี้เขาเลิกกัน
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you make your money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you.
Who are you to tell me how to live life? In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel.